เพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นยางแบบเกรดกลางหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว Kumho เองเนี่ยมันก็มียางในไซส์เดียวกันเป็นแบบใช้งานทั่วไปกับยาง High Performance เป็นยางที่เกาะถนนดียิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับยางที่ไม่มีบริเวณลายดอกยางตรงกลางแบบนี้นะครับ HP71 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบลักษณะ 5 pattern นะกว้างบ้างเล็กบ้างเป็น 5 รูปแบบทำให้ยางตัวนี้เนี่ยเงียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ สวัสดีครับ วันนี้คิมกลับมาอีกครั้งนะครับ มาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถ SUV เน้นทำความเร็วได้นะ อย่าง CRV Volvo Chevrolet เน้น High Performance นิดนึงนะครับ กับแบรนด์นี้เลยครับ Kumho HP71 นะครับผม แบรนด์ Kumho เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีนะ เป็นยางที่ค่อนข้างคุณภาพดีในบ้านเขาเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นยางแบบเกรดกลางหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว Kumho เองเนี่ยมันก็มียางในไซส์เดียวกันเป็นแบบใช้งานทั่วไปกับยาง High Performance อย่างยางรถเก๋งเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปก็เป็น PS31 แต่ว่าที่ High Performance ขึ้นมาอีกก็เป็นรุ่นนี้นะครับที่คิมอยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันก็คือรุ่น Kumho รุ่น Crugen HP71 นะครับ มันดียังไงนะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับ สามารถเข้ามาที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ได้นะครับ เพราะแพลตฟอร์ม Tiresbid เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางทำให้เรื่องยางรถยนต์ของเพื่อนๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ มีแบรนด์ยาง 18 ยี่ห้อชั้นนำแล้วก็มีงานบริการที่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการเปลี่ยนยางถึงบ้าน บริการเปลี่ยนยางที่จุดบริการกว่า 50 จุดบริการทั่วประเทศ แล้วก็บริการจัดส่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังค้นหายางนะครับ สามารถเข้ามาที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราได้นะครับที่ www.tiresbid.com นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการรับคำปรึกษาทางเราเนี่ยก็มีทีมแอดมินคอยให้คำแนะนำเพื่อนๆอยู่นะครับ ผ่านทาง Line Official ของเรานะครับที่ @tiresbid นะครับ สามารถแอดเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ Kumho HP71 รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับรถ SUV High Performance นะครับ ยางที่เขาผลิตเนี่ยมีตั้งแต่ไซส์ขอบ 16 อย่าง 215 70 16 ขึ้นไปขอบ 17 อย่าง 215 60 17 225 60 17 225 6 57 นะครับ ขึ้นไปขอบ 18 อย่างรถแบบ CRV 225 60 18 235 60 18 นะครับ แล้วก็ 265 60 18สำหรับรถกระบะก็ยังมีบ้างนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปแบบพวกขอบ 19 ขอบ 20 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้รถ SUV แบบ High Performance เนี่ยตัวนี้มีไซส์ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับ Kumho Crugen HP71 รุ่นนี้นะครับ มันดียังไงทำไมคิมอยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันดู อย่างแรกเลยนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบลายดอกยาง เรื่องการเกาะถนนนะเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับการที่เราจะเลือกใช้ยางนะครับ การที่เกาะถนนเนี่ยพื้นสัมผัสหน้ายางกับพื้นสัมผัสถนนมันต้องมีเยอะๆมันถึงจะเกาะถนนดี โดยเฉพาะบริเวณลายดอกยางตรงกลางตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะที่มีลายดอกยางตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่สัมผัสกับพื้นถนนได้ดีที่สุดและก็ตลอดเวลา เป็นยางที่เกาะถนนดียิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับยางที่ไม่มีบริเวณลายดอกยางตรงกลางแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อแรกเลยนะที่เขาออกแบบลายดอกยางมีลายดอกยางตรงกลาง พอมีลายดอกยางตรงกลางแล้วอ่ะมันทำให้ร่องรีดน้ำของมันเนี่ยมันมี4ร่อง มันก็ช่วยให้ เพิ่มสมรรถนะเนี่ยการรีดน้ำเพิ่มมากขึ้นครับ เป็นนวัตกรรมที่เขาออกแบบมาต่อเนื่องกันนะ ก็คือ 1. การเกาะถนนของลายดอกยางตรงกลาง 2. ร่องรีดน้ำ4ร่องทำให้ตัวนี้เนี่ยเกาะบนถนนแห้งก็ดี ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องเกาะบนถนนเปียกก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับกับเรื่องความปลอดภัยและก็สมรรถนะในการขับขี่ยาง Kumho HP71 ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน ส่วนต่อมาที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเสียงยางเน้น High Performance เรื่องเสียงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ด้วยการออกแบบลายดอกยางโดยปกติเนี่ยหน้ายางมันเหมือนกันทั้งวง แต่ว่า HP71 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบลักษณะ 5 pattern นะกว้างบ้างเล็กบ้างเป็น 5 รูปแบบทำให้ยางตัวนี้เนี่ยเงียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะกับการออกแบบลายดอกยางที่เป็นในรูปแบบนี้นะครับผมส่วนสุดท้ายนะเคลมว่าการออกแบบลายแก้มยางของเขาเนี่ยดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นเป็นมีเงา มันทำให้มันดูสวยขึ้นพรีเมียม แต่ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ point หลักของยางเท่าไหร่นะ ยาง Kumho HP71 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นยางที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ใช้รถ SUV ที่แบบเน้น High Performance หน่อยนะเกาะถนนดีแล้วก็นุ่มเงียบ โอเค เรามาดูที่ EU Label กันนะครับ ยาง Kumho HP71 รุ่นนี้เนี่ย อย่างแรกเลยเรื่องประหยัดน้ำมันนะ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้ายาง High Performance มันจะมีแรงเสียดทานต้านทานการหมุนที่เยอะ ยาง HP71 ของ Kumho รุ่นนี้ได้อยู่ที่เกรด E นะสำหรับการประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้น้ำมันทั่วๆไป ส่วนต่อมาเรื่องการเบรกบนถนนเปียกอยู่ที่เกรด C ก็ถือว่าทั่วๆไปนะส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับอยู่ที่ 72 เดซิเบลนะครับเสียงนี่ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าด้วยรถ SUV สมัยนี้ก็ค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีนะตัวนี้อาจจะเข้ามาในตัวรถน้อยหน่อยนะครับอาจจะไม่ใช่ปัญหา Kumho HP71 รุ่นนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่ใส่สมรรถนะความคุ้มค่าคิมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคพอใช้ได้นะครับอยู่ที่ 3 ดาว เพราะว่าสมรรถนะความนุ่มเงียบการขับขี่เนี่ยคิมมองแล้วมันอยู่ในเกรดกลางๆนะครับราคาก็ยังอยู่ในเกรดกลางๆ ถ้าสมมติว่าเทียบไซส์นี้นะ 2 3 5 6 10 18 นะแบรนด์บนๆก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่า แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าๆต่างกันเส้นละ 2,000 3,000 คิมก็เลยมองแล้วว่าถ้าคุณยอมรับในยางคุณภาพเกรดกลางๆได้เนี่ยราคาของยาง Kumho HP71 รุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ สมรรถนะราคาความคุ้มค่าตอบโจทย์กันพอดีครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับชมรีวิวยาง Kumho HP71 รุ่นนี้มาถึงตรงนี้นะครับผมคิมก็มอบสิทธิพิเศษรับส่วนลดไปเลย 200 บาทนะครับทุกรุ่นนะครับบนเว็บไซต์ Tiresbid ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับเราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวยางรุ่นต่อๆไปออกมาอีกนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ